กล้องดิจิตอล 8 ล้านพิกเซลของ OPPO Find 3 นั้นมีฟังก์ชัน HDR หรือ High Dynamic Range ซึ่งเหมาะกับการถ่ายภาพย้อนแสง พร้อมระบบการเลือกจุดโฟกัสได้ด้วยการสัมผัส สามารถเปลี่ยนโหมดเป็นกล้อง Video ได้โดยง่าย รวมถึงรองรับการถ่ายภาพ Video ที่ความละเอียดสูงสุดระดับ Full HD 1080p หรือ 1920 x 1080 พิกเซลเลยทีเดียว โดยรูปแบบของไฟล์ Video ที่ใช้งานนั้นเลือกได้ 2 แบบก็คือแบบ 3GP และ MP4 และที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือมีกล้องหน้าความละเอียด 2 ล้านพิกเซลอีกด้วย ในส่วนของนาฬิกาก็มีฟังก์ชันมาให้อย่างครบครัน ทั้งนาฬิกาปลุก นาฬิกาเทียบเวลาโลก นาฬิกานับเวลาถอยหลัง และนาฬิกาจับเวลา วิดเจ็ตพยากรณ์อากาศนั้นก็น่าใช้งานไม่น้อยเลยทีเดียว มีภาพกราฟิกเคลื่อนไหวที่ดูสดใสสวยงาม พร้อมการพยากรณ์อากาศล่วงหน้าได้หลายวัน ลูกเล่นด้านการถ่ายภาพของ OPPO Find 3 นั้นค่อนข้างหลากหลายมากครับ เช่นฟังก์ชันการถ่ายรูปกลุ่ม ซึ่งเป็นหนึ่งในฟังก์ชันเด่นของการถ่ายภาพ ซึ่งเราจะมาดูการสาธิตกันครับว่าฟังก์ชันนี้มีการทำงานอย่างไร นอกจากฟังก์ชันถ่ายรูปกลุ่มแล้วก็จะมีการถ่ายภาพด้วยเอฟเฟกต์แบบต่างๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Fish Eye Mirror Pencil Color กรวย คลื่น ผิวทรงกลม ลายน้ำ Defocus Soft Focus Tunnel Antique รวมไปถึงรองรับการถ่ายภาพต่อเนื่องและภาพพาโนรามาอีกด้วย โปรแกรมสมุดโน้ตอย่าง Near Me ก็น่าใช้ครับ เพราะรองรับรูปแบบของการจดบันทึกที่หลากหลาย ทั้งการพิมพ์แบบปกติ การเขียนด้วยลายมือ ซึ่งแยกออกมาเป็นตัวๆเลยทีเดียว ลองทดสอบด้วยการเขียนคำว่า OPPO กันดูสักหน่อยครับ นอกจากนั้นก็ยังรองรับการถ่ายรูปหรือใส่รูปจากอัลบั้ม และการวาดด้วยปากกา หรือพู่กันแบบต่างๆ สามารถเลือกสีของหมึกได้ตามใจชอบ และหากไม่ต้องการก็จะมียางลบให้ใช้งานอีกด้วย โปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์ของ OPPO Find 3 นั้นก็เป็นอีกความสามารถที่โดดเด่นครับ เพราะมีการประมวลผลที่รวดเร็วลื่นไหล หรือมีความ smooth มากเลยทีเดียว แม้จะเป็นหน้าเว็บไซต์ขนาดใหญ่ หรือแม้ในขณะที่เปิดการแสดงผลไฟแฟลชก็ตาม ดังที่เห็นอยู่นี้ เรียกได้ว่ามีการตอบสนองที่รวดเร็วแม่นยำ รองรับการแสดงผลทั้งในแนวตั้งและแนวนอน รองรับการแสดงผลภาษาไทย รวมถึงมีการกดลิงก์ภาษาไทยที่ถูกต้องแม่นยำ และนอกจากนั้นก็ยังรองรับการเปิดใช้งานพร้อมกันหลายๆหน้าต่างอีกด้วย และหากเรามีเว็บไซต์ที่ต้องเปิดอยู่บ่อยๆ เราก็สามารถสร้างเป็นทางลัดได้ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือระบบค้นหาคลื่นความถี่อัตโนมัติของโปรแกรมวิทยุ FM นั่นเอง
รายได้ไปถึง
โดยอินเทอร์เฟซของวิทยุ FM ก็จะดูสวยแบบเรียบๆสามารถสไลด์เลื่อนเพื่อเลือกสถานีที่ต้องการได้
1,300 ล้านบาท ซึ่งรวมถึงค่าจ้างและการโฆษณาสินค้า ทั้งหมด ส่วนอันดับที่ 2 เป็นของเดวิดแบ็คแฮมอดีตกัปตันทีมชาติอังกฤษ และอันดับที่ 3 คริสเตียโนกองหน้าทีมชาติโปรตุเกสของสโมสรเรอัลมาดริด นายสุวัฒน์ ลิปตพัลลภในฐานะประธานคณะกรรมการอำนวยการจัดการแข่งขันจักรยานทางไกลนานาชาติรายการ Tour of Thailand
รวมไปถึงสามารถดูรายการของสถานีวิทยุทั้งหมดที่เก็บบันทึกเอาไว้ได้
ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีกล่าวว่าการแข่ง
และจะเห็นว่าวิทยุ FM ของ OPPO Find 3 นั้นจะรองรับคลื่นความถี่แบบเลขทศนิยม 2 หลัก ด้วยคุณสมบัติพื้นฐานของ Android 2.3 ก็จะมีฟังก์ชัน Wi-Fi Hotspot มาให้ใช้งานด้วย รวมไปถึงมีแอปพลิเคชันต่างๆจากทาง Google ส่วนเครื่องมือที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นของ OPPO เอง เช่นไฟฉาย ซึ่งฉายไฟได้ทั้งแบบไฟต่อเนื่อง และไฟกระพริบ รวมไปถึงสามารถเปลี่ยน body ของไฟฉายได้อีกด้วย อีกเรื่องที่หลายท่านคงอยากทราบก็คือ OPPO Find 3 นั้นรองรับระบบ Multitouch ได้พร้อมกันสูงสุดกี่จุด ซึ่งเราก็จะมาทดสอบกันครับ สรุปก็คือสามารถรองรับได้ถึง 10 จุดเลยทีเดียว และการทำงานก็ถือว่าเป็นระบบ Multitouch ที่สมบูรณ์ เพราะแต่ละจุดแยกทำงานอิสระจากกัน และมีการตอบสนองที่รวดเร็วแม่นยำ รวมถึงมีความลื่นไหลเป็นอย่างดีครับ ในโปรแกรมเครื่องเล่น Video ก็จะมีหน้าตาสวยงามแบบ3มิติดังที่เห็นนี้ รวมไปถึงมีความ smooth มากๆเช่นกัน รองรับการแสดงผลแบบเต็มหน้าจอ และแบบตามอัตราส่วนจริง รวมไปถึงรองรับระบบเสียงแบบ Dolby อีกด้วย ที่ผ่านไปแล้วนั้นก็เป็นเพียงการ Preview แบบสั้นๆของ OPPO Find 3 นะครับ ซึ่งก็พอจะเห็นได้ว่า OPPO Find 3 นั้นมีภาพรวมเป็นอย่างไรบ้าง ส่วนการ Review แบบเต็มๆนั้นทุกท่านสามารถติดตามกันได้ในเร็วนี้อย่างแน่นอนครับ สำหรับความรู้สึกโดยรวมหลังจากที่ได้สัมผัสและใช้งาน OPPO Find 3 มา ก็พอจะสรุปในเบื้องต้นได้ว่า สิ่งที่ประทับใจที่สุดก็คงจะเป็นความลื่นไหล หรือความ smooth ของ interface หรือแอปพลิเคชันต่างๆ นั่นเองครับ ซึ่งถือว่าทำได้ดีมากๆ ซึ่งก็น่าจะเกิดจากปัจจัยหลาย ๆ อย่าง ทั้ง CPU Dual Core 1.5 GHz GPU Adreno 220 และเฟิร์มแวร์ที่ถูกปรับแต่งมาอย่างดีนั่นเองครับ สำหรับส่วนอื่น ๆ ขอสรุปอีกครั้งในการ Review เวอร์ชันเต็มนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม สวัสดีครับ